โนโนบอกต้ม
ครับผมอาหารการกินท้องถิ่นชุมชนนะผมพามาชมนะของกินยอดเยี่ยมของชาวไทยตอนนี้เขากำลัง พามาดูก่อนเดี๋ยวก่อนตรงนี้ละมาละเจอละ เอ่อ ผมมาถ่ายบ่อยตรงนี้เดี๋ยวให้ดูก่อน ขายข้าวข้าวข้าวอะไรมั่งเอาอธิบายหน่อย
ข้าวอู้ข้าวขาว
ข้าวอู้ข้าวขาว อ่า
หมดแล้วค่ะ
โอ้อย่ามาขายดี
หมดแล้วไม่มีแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วครับข้าวอู้อ่ะ อ๋อ
เออ
โอ้ขายดีขายดีเนาะอันนี้ก็
อันนี้ก็หมดแล้วไอ้
จะหมดแล้วกัน
นี่ผสมกันนะ
เอาผสมกันเนาะขายห่อเท่าไหร่นี่
ห่อละสิบบาทค่ะ
สิบบาทนะผมข้าวเหนียวข้าวนึ่งข้าวอู้ข้าวขาวนะฮะ แล้วก็วันนี้มีพิเศษละมาละเจอละ ไอไอไอเหรอมะก้อมะกอ ครับผมมะก้อนะฮะมะก้อที่เขานิยมทานกับข้าวเหนียวข้าวนึ่งนะของกลุ่มชาวไทยเขาพามาชมตอนนี้มาดูนะของจริงๆอันนี้กำลังปอกขายอยู่ เอาที่ไหนมานี่ ฮะมาที่จะได้เอาที่เดียวนะ จะกินตุงเนาะ
หังหังหังเจ้าลูกไป
อ๋อลูกไฟอ่ะ
เออ
อันนี้ปอกขายไปปอกปอกไปไปนะ
เออมันปอกมันตันเดี๋ยว
สิบบาทแม่
เอาปอกตันเนาะ
ช่วยมันเออมันช่วยมันอ่ะ
อ๋อครับผมจะได้ให้ดูกัน
มันปอกมันตันเดี๋ยวช่วยมันขายจอกขายข้าวตก
ขายดิบขายดีมาก็ให้ดูผมเคยผมเคยไปดูถ่ายต้นมาละ อ่ายอดนิยมนะผมอ่าเขากินกับข้าวเหนียวข้าวนึ่ง อันนี้เขาปอก
กินกับข้าวเหนียว
เขาปอกขายนะฮะอ่าซื้อแบบบริการลูกค้านะ
ข้าวอู้
ปอกให้เรียบร้อย แล้วก็มะกอนี่เวลาเขาทานนี่ก็ต้อง
เอาเกลือใส่อีกหน่อย
ใส่เกลืออีกหน่อยเนาะ
เออ
อ๋อใส่เกลือเอ๊ะมันมีขิงนาเนี่ยเนาะ
ใส่เกลืออีกหน่อย
จ้ามันไม่ขิงหน้าเนี่ยจ้ะ
มิ้งคิงนี่อ่ะ
นาเนี่ยเนาะ
เออ
อ๋อ อ่าต้นมันคล้ายๆอย่างต้นปาล์มนะต้นต้นต้นปาล์มต้นไอ้
เออ คือมันมวนๆไว้นั่นน่ะ
เนาะเห็นละเคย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 ไปถ่ายทำแถวเมืองยองครับผม อ่าคล้ายๆหมาก
ที่เมืองยองก็มีเยอะแยะ
ตระกูลหมากตระกูลปาล์มผม เอ๊ะอันนี้มาจากจิงตุ่งมันนะ
เจ้า
เขาเขาป่าธรรมชาติอะเนาะหรือว่าเขาปลูกอะเนาะ
เจ้า เจ้ามันจะออกเอง
ปลูกเอ๋เนาะเดี๋ยวนี้ปลูกตามบ้านกับหันเมียเนาะ
ตามป่าตามเองก็มี
อ๋อหนึ่งปีหนึ่งครั้งเนาะ อ๋อ ผมถ่ายทำที่เมืองไทยนะเพราะว่ามาถ่ายทำเรื่องเกี่ยวกับอาหารการกินในชุมชนข้าวเหนียว เวลาไปเชียงตุงนี่จะมีหลากสีตอนนี้มีสองสีนะสีเขียวกับสี ขาวนะข้าวเหนียวกับข้าวอูเนาะ แล้วก็
กับข้าวอูจ้า
ขายกับ มะเกาะนะดู ของกิน กี่หอยอ่ะ
ได้ห้าหอย
ห้าหอยห้าหอยก็หือ
สิบบาท
สิบบาท
ห้าลูกสิบบาทปอกให้เรียบร้อยแถมเกลือด้วยเนาะเกลือก็แถมเนาะ
เจ้า คือก็แถม
<laughs> ครับผมอาหารการกินง่ายๆฮะอ่าจริงๆถ้าเป็น
โอ้มันเนี่ย
อ่ากลุ่มชาวไทยนี่เวลาวันศีลนะวันพระเขามานอนที่วัดนี่
มันเหมียวบอก
มาได้กัน
ก็นิยมทานเจนะเจก็คือมังสวิรัตินะบางคนนี่ก็ถือทานไอ้นี่ก็อิ่มนะอิ่มไปวันหนึ่ง
ลามาหึงในสังละ
ไม่ต้องทานเนื้อ
เขาอู้ชีบาทมาก็ชีบาทกินยาวอิ่มข้าวเลย
อิ่มเข้าเนาะ
เออ
เอ่อ
เป็นล้างมือขอบคุณค่ะ
อ๋อเดี๋ยว
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว มีลูกค้ามาซื้อดูกัน
เอากี่ห่อแม่
ครับก็มีสดา
ครับผมเขามีงานที่วัดนะผมพยายามถ่ายทำเวลาเขามีงานที่วัดนี่เขาจะมาขายของบริจิจอกนะ
มาห้องการเพิ่มเติมแถมก็มี
ขายบริจิจอกขายดีนะครับผม
พอสินสุขไม่สินเสียงนนครอบครัว
เอาไว้ให้
อ่าข้าวห่อละสิบบาท
อยู่สายผาเจริญมาหอมตาลผ่าเหลืองวาสาปะกะพวาสาหนึ่งร้อยบาทก็มี
มะกอถุงละสิบบาท จะเห็นว่าเขาขายดิบขายดีนะผม
อ่าเมสินคำก่อน อ่าพร้อมครอบครัวซอยสี
อ่าผมพามาชมนะตอนนี้ที่วัดเขามีงานแล้วก็มีงานคล้ายๆวันพระเขาก็มาขายของกัน
มาหอมตาลผ่าเหลืองวาสาสองร้อยบาทก็มี นางปูคำ
เสกนะคะ เสกแล้วก็มีนะอ๋อที่ปอกมันอยู่เนาะ
ชื่อว่านางปูพ่อครอบครัวซอยสีครับว่า
เออนี่แหละ
อ๋อ
มาหอมตาลผ่าเหลืองวาสาสองร้อยบาทก็มี
อ่า อ่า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 
อ่านายจีนางเอโนนพร้อมครอบครัวซอยสี
ขายดิบขายดีนะผมมาดูนะอาหารการกินของที่ชุมชน
อ่ามหอมตาลผ่าเหลืองวาสาสองร้อยบาทการนำกาไฟหนึ่งร้อยบาทก็มีเหลืองวาสาหนึ่งร้อยบาทก็มี
มะกอข้าวเหนียวข้าวอูนะ
ประกาศบอกลูกค้าเทวดาเทวบุตรเทวดามาจบสิบหมายสิง
ครับผม อ่าทั้งหมดนี้ยี่สิบบาทนะ เรียกว่า
อ่าไปใส่ไว้อภิวัฒน์ปตาละเงินนะคำเงินสนับจำที่ไว้ตกน้ำไหลไฟใหม่
อ่ายี่สิบบาทนะถ้ามีทั้งข้าวเหนียวแล้วก็ทานในข้าวนะ อ่าตรงนี้เขาซื้อมาอีกทีหนึ่งเขากล้าเป็นไม้อ่ะ
เงินพระมนต์กับ ตุนิจนา
เจ้า
อ๋อกล้าเป็นไม้เนาะ
เวกยอนมานิลปัน
เจ้า
เสื้ออันนี้มันมาต้มมันเนาะ
ปรารถนาทุกผู้ทุก
เจ้า
อ๋อ
คนทุกครอบทุกโคทุกหน่อยอย่าใจยิ่งเพราะฉะนั้น
ครับผม อยากกินก็มากินที่แถวแถวแม่สายนะผม
ถ้า ที่สินห้าก็ดีสถา
ตลาดแม่สายก็มีตอนเช้าเอ๊ะกาดบนก็มีเดี๋ยวตอนเช้าหันมีอยู่เนาะ
วันพัดแก่พระคำก็ดีสถาทางที่สินหนก็ดี
มีเจ้าการบน
ตลาดแม่สายตอนเช้าก็มีนะผม
นะครับมาลองขันสินขันป้อนตังบัตรตังหอ